สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเปิดกล้องกันครั้งแรกของเราได้ว่าเป็น pilot ดีกว่าทุกคน นี่คือการมา location กันครั้งแรกแต่ว่าเรายังบอกไม่ได้นะครับ ว่านี่คือโลหลักกันหรือเปล่า ผมเซงวิชัยรับบทเป็นธันวาในเรื่องนี้นะครับ ในชื่อเรื่องว่าบ้านหนุ่มโสดโหมดพร้อมเลิฟครับทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามเลยนะ บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยทุกคนเต็มที่กันมากๆ แล้วก็นักแสดงเราเนี่ยได้มารวมตัวกันครั้งแรกรวมถึง
จริงครับโอ้โหตื่นเต้นมากสำหรับวันนี้แบบ
เป็นยังไง
ถ้าไม่มีเซ็งนี่คือไม่ได้เลย
ไม่เกี่ยวเลยคงนี้
เป็นไปไม่ได้เลยครับเรา
เดี๋ยว ได้ข่าวว่าเซ็งยังไม่เข้าซีน
ผมยังไม่ได้เริ่มเลยครับพี่ดีกว่าพี่มาวันเนี้ยพี่ถ่ายเปิดคนแรกเลยเป็นยังไงบ้าง
โอเค ครับตื่นเต้นมากครับ ก็เอาจริงแล้วก็คือแบบถือว่าเป็นซีนเปิดที่ค่อนข้างวุ่นวายอยู่แบบมันจะมีการวิ่งเอยอะไรเอยอะไรเงี้ยก็เอาจริงแล้วก็เหนื่อยครับ
Action
จะเอายังไง
เอาครับพี่
ฮะจะไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยวคุยก่อน
ครับ
เอ็นสเลตครับ อ้ายอย่าดู
ดีครับดีครับซีนแรกเปิดวันแรกเลยจริงผมไม่ได้ตั้งใจเล่นมานะครับแบบคือก็ปกติเล่นเป็นเพื่อสุขภาพอยู่แล้วครับไม่ได้ตั้งใจโชว์หรืออะไรเลยใช่แต่หุ่นผมจริงๆผมไม่ได้เท่านี้นะครับ แต่ว่าก็ใช่เขาอยากให้เล่นก็เลยเออเอาดูก็ได้มันก็ไม่ได้ยากครับอาทิตย์เดียวก็ได้แล้วครับ จริงๆสามารถติดตามแบบ nutrition ผมได้นะครับผมขายตรงได้อะไรเนี่ย
ต่อไปที่เราเจอกันเป็นหลังเที่ยงใช่ไหมพี่เบส
ฮะ
พี่ยังอยู่ตรงนี้ยังอยู่ฝั่งเรา
ใช่คือคิดอยู่ไงคิดอยู่ซีนต่อไปคืออยู่ไหนอะไรเงี้ยซีนต่อไปก็น่าจะเป็นซีนที่เบสจะเล่นกับเซ้งแล้วก็เริ่มมีปฏิสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์สนทนากันมากขึ้น
โอ้โห แล้วใช้คำดีมากปฏิสัมพันธ์
ขอโทษผมคิดคำไม่ทันเช้าอยู่เช้าอยู่
เป็นการที่ตัวละครได้มาเจอกันใช่ไหมพี่เบส
ใช่ครับ ไม่อยากบอกแบบไม่อยากอธิบาย
อย่า spoil เหรอ
ไม่อยาก spoil มากแต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาที่เจอกันเนี่ยแหละใช่อยากให้รู้แค่นี้ใช่ครับ
และได้ยินมาว่าวันนี้มันมี 3 ฉากใช่ป่ะครับ มันจะมีฉากหนึ่งที่เป็นเกมเหมือนแบบหมุนขวดใช่ไหมครับ
นี่หมุนมาแล้วครับนี่หมุนแล้ว
ไปไหนหมุนไปไหน
ขวดไม่หมุน
มันจะมีเกมที่เรียกว่า Never Have I Ever ก็คือถามว่าใครไม่เคยจุดๆๆวันนี้พี่มีคำถามมาให้ครับ
เคยครับ
ยัง
ใครไม่เคยไปกองสายเลย
ผมครับ
ใครไม่เคยกินขนมในกองเลย จริงเหรอทำไมไม่กินนะคะ
ขนมปังนะ
คือขนมปังไม่นับดิ ก็คือกินน้อยอยู่เวลาดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยกินขึ้นอยู่กับเรื่องราวด้วยเรื่องไหนใช้หุ่นไม่ใช้หุ่นอะไรเงี้ยไม่ใช่หุ่นก็จะจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ
ใครเคยเข้าฉาก love scene แล้วบ้าง เอาเรื่องไหนก็ได้ ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยครับ
อุ้ย
ไม่เลยเหรอมีแต่แบบน่ารักน่ารัก
อ้าวเหรอซีนกุ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยเหรอ ใครเคยตดในกองบ้าง
ผมครับ
ผมด้วย
โอ้ผมหนักกว่านั้นเลย
นี่ยังพูดพลาด
ใครเคยตดตอนเข้าซีนอยู่บ้าง
ผมครับ
จริงเหรอ
ไม่เคยเถียงทำไมอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติ
เฮ้ยแต่พี่เข้าผม
แต่ว่าไม่แต่ว่าบางทีมันก็ต้องแบบปัดปัดอะไรไงคือในเราก็ตดในตัวละครนะ
แล้วเวลาทีมงานถามพี่ยอมรับป่ะ เอ้ยกลิ่นมาจากไหนวะแบบเฮ้ยที่ไหนแต่พี่ยกมือตัวละครเอง
เอ้า ตดปั๊บกูก็พูดอีกใครตดวะ ไม่โดนไง
ชิงก่อนชิงก่อน
อ่ะใครเคยเลอตอนพูดบทบ้าง
ผมครับ
เลยในคอครับ
จริงเหรอลมมันตีขึ้นมาเวลาเราพูดบทเยอะๆอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
ที่ถามไปเมื่อกี้เป็นคำถามแบบน้ำจิ้มเนาะในซีนเนี่ยมันจะแสบกว่านี้อีกไปรอดูว่าจะถามว่าอะไร
รอติดตามกันครับทุกคนครับซียาบ๊ายบาย
ครับ
โอเค มองค้างไว้นานๆใช่ไหมตอนเนี้ยมึงก็สังเกตแล้วว่า มองไม่เรื่อยเห็นจังหวะกล้องค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใช่ปะ พอกล้องเคลื่อนเข้ามา
สุดเลยพี่
นี่มึงไปยืนเอียงไปยืน เดี๋ยวกูเล่น เหมือนอารมณ์เหมือนมึงเห็นแบบ คนที่มึงรักที่สุดชอบที่สุดในโลกแม่งยืนอยู่ตรงข้างหน้าเนี้ยมึงต้องเคลิ้มสัสๆความเคลิ้มของคนความชอบมากๆเนี้ยคือมึงต้องห้ามกระพริบตาเลยเว้ยมึงต้องเหมือนแบบตกจิตเข้าไปอยู่ในภวังค์อ่ะย่อต่ำหน่อยเพื่อน อ่ะตามนี้อ่ะจับไหล่ไว้ก็ได้นะนายครั้งแรกเข้าไปลึกหน่อยครั้งแรกเข้าไปลึกหน่อยอย่าให้เห็นเลยอย่าให้เห็นเลยอ่ะอ๋อ
มอน มอน ไอ้มอน
โห อะไรของมึงไว้ลาเต้
เอ็นเสลดจ้า
อากาศเป็นไงบ้างฮะตอนนี้
สุดยอดร้อนมาก
แต่ก็ฮอตเหมือนผมนะ
เข้าคู่กันครั้งแรกเป็นไงฮะ
ยังตื่นเต้นอยู่ครับ
ตื่นเต้นครับ
พี่เห็นมันปากสั่นเลยนะ
สั่นดี
เดี๋ยวไปเรื่อยๆน่าจะชิน
ใช่ รวมๆก็ดีครับ
ก็ดีครับแล้วก็รุ่นเดียวกัน
ดูเก่ง
ต้องเก่ง
มันเหมือนมันประสาทสัมผัสมันไม่ฟังใครแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมันอยู่ในโลกของมึงกับจัมเปอร์แล้วอ่ะแค่นั้นเลยนึกออกปะ
มานั่งพักครับใจเย็นๆตรงนี้
แบบพร้อมนอนเลยครับตอนนี้ผมก็มีหมอนรองคอเพราะว่าง่วงมากตื่นเช้ามากวันนี้
ผมก็มีใบพัดทำให้เพิ่มความเย็นและความสบายครับ
หมอนรองนี่หมายถึงทุเรียนปะคะ
แล้วมันหมอนทองครับ ข่าวแบงค์
คนนี้คืออุปสรรคเราครับ
อย่าว่าน้อง
ไม่ผมไปถึงโซฟาใช่ มันทำให้สบายไปมันง่วงไงใช่ไหมโนเกีย
ใช่ครับ
ถามทั้งสองคนดีกว่าว่าวันนี้เห็นน้องโนเกียในกล้องแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เสี่ยวครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ก็เก่งดีครับ ถ้าเป็นแบบว่าน้องใหม่ก็ขนาดนี้ก็เก่งแล้วครับ ก็ต้อง เล่นกันไปเรื่อยๆ จะได้เข้าขากันครับผม
เบด้าเบด้า
ครับผม
ได้เห็นโนเกียเล่นไหมครับ
อ๋อเห็นแล้วเมื่อกี้นั่งดูหน้ามอนิเตอร์อยู่มีความ จิ้มลิ้มที่ผ่ายคนอะไรก็ไม่รู้ ทำหน้าจิ้มลิ้มใส่กล้องเลย
ยิ้มยังไง
ทำไม่ให้ทำกล้อง
ไปดีกว่าครับ
ไปเดี๋ยวครับไม่หวังว่าตอนเย็นจะแบบจะไวกว่านี้แบบไวพุทธพืช
ยังไม่ได้
กลับ
ไปดีกว่าครับ